โอ้ยกอนี่งามคักแท้ นี่พี่น้อง กอนี่ไหม ใบอ่อนๆข้างในเต็มเลยไหม <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ เจออีกกอแล้วจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยงามแท้ <laughs> งามแท้ จะคอยจะลงไปยังไงนี่ <laughs> หาหม่องลงไม่มีเพื่อนๆ <laughs> คะน้าทะเลไหม นี่เจอที่ลงแล้ว <laughs> คิม lige et øjeblik. <laughs> Jeg skal have den der. <laughs> นี่เพื่อนๆ ป๊าดกอนี่แม่ ปื๊ด มางามแท้พี่น้อง ป๊าดงามแท้ โอ้โอ้โอ้ นี่ยังไม่ออกดอกเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย กำลังงามเลยพี่น้อง เออนี่ยอดคะน้า นี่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 ดูละ โอ้ โอ้ อ่อนดูพี่น้องเอ้ยอ่อน ดูละ โอ้ยงาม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 กอนี่ โอ้ย งามพี่น้อง นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว หาใบอ่อนๆ โอ้ยงาม นี่นี่นี่ นี่พี่น้องอ่อนๆนี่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  <laughs> ยอดอ่อนๆ ป๊าดนี่ <laughs> เฮ้ย โอ้ยสะออนมันงามโพด นี่ละจ้าคะน้าทะเลพี่น้อง นี่ หาใบอ่อนๆพี่น้องเอ้ย มันออกดอกแต่มันก็ยังอ่อนอยู่พี่น้องนี่ นี่ ฟังเสียงเรดเดอร์พี่น้องเลย ดูทั่ว โอ้ยงามงามงามโอ้ย <laughs> แค่จับไปเฉยก็รุดไหม มันอ่อนหลายพี่น้อง โอ้ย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 งาม โอ้ยงาม หมาก็พอหมาด้วยพี่น้องเลย <laughs> นี่ โอ้ยงาม งาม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  นี่ พอละ กอนี่พอแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่นี่ งามคัก นี่ ยอดอ่อนๆ มันพี่น้อง นี่ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว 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 เนี่ย โอ้ย เจออีกแล้ว พี่น้อง โอ้ย Det lille her, det lige begynder. อันนี้ต้นใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ กำลังจะเกิดพี่น้อง เพียบเลย นี่ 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 โอ้ย เพียบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ย น้อง ดูถั่ว ดูถั่ว คะน้าทะเลไหมพี่น้องเอ้ย ออกดอกไหม หกกอไหมพี่น้อง ป๊าด เจ็ดกอนู่น กอนู่นอีกนะพี่น้องเอ้ย เจ็ดกอใหญ่ๆ โอ้ย เจ็ดกอใหญ่พี่น้อง โอ้ย อันเล็กๆ ก็กำลังขึ้นอีก โอ้ย นี่ นี่ ยอดอ่อนๆ พี่น้อง นี่ ยอดคะน้าอ่อนๆ โอ้ย นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ นี่ ยอดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ยอดคะน้าอ่อนๆ นี่นี่ โอ้ย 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 ข่อยสะออน นี่ นี่พี่น้อง ยอดอ่อนๆ ไหม ป๊าด ดูด้วย นี่เป็นเม็ดหมดแล้ว ดอกเป็นเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ กอที่สามพี่น้อง โอ้ย เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย ดู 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 ดูถั่ว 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 วันหลังมาเก็บใหม่ดูละ กำลังออกยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ดูเด้อ ดูเด้อ นี่กำลังขึ้น เดี๋ยวอีก 3 วันที่มาเก็บใหม่ นี่ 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 ยอดพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ยอดคะน้า คะน้าทะเล แซ่บคัก โอ้ย นี่ อุ้ย เยอะแยะเลย เจ็ดกอพี่น้องตรงนี้ หม่องเดียวไหม อันนี้มันแก่แล้วพี่น้อง มันออกดอกแล้วนี่ ออกดอกแล้ว นี่นี่ ตรงนี้อ่อนๆ อยู่นี่ นี่นี่ เดี๋ยวมาเก็บวันหลังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเก็บวันหลังนะคะ โอ้ย ตรงนี้ ยอดอ่อนก็มีอยู่ข้างในนี่ นี่ นี่ เห็นอยู่นี่ ใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ได้แล้ว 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 รู้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย ทีนี้ เดี๋ยวอีก 3-4 วัน ติ๊กมาใหม่พี่น้อง พอดีแหละ จะเก็บไปฝากลูกสาว โอ้ย งามงามงามคัก ผักขะแยงก็งามงามพี่น้อง นี่ โอ้ย ดูกอนี่แหม นี่พี่น้องเอ้ย นี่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  ดูทั่ว ยอดอ่อนๆ พี่น้อง โอ้ย อ่อนๆ นั่นน่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บวันหลัง วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเก็บไปฝากทางลูกสาวดา โอ้ นี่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 พี่น้อง นี่นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย ป๊าด นี่ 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 Ja, ej, den er så fin her. โอ้ย กอนี่งามคักแท้ นี่พี่น้อง กอนี่ไหม ใบอ่อนๆ ข้างในเต็มเลยไหม โอ้ย อีก 3 วันเด้อที่จะมาเก็บ อย่าเพิ่งออกดอกเด้อ อย่าเพิ่งออกดอกเด้อ ดูทั่ว ดูทั่ว <laughs> ยอดใบคะน้าทะเล พี่ๆ น้องๆ <laughs> โอ้ย ติ๊กสะออนไหม ดูทั่ว ดูทั่ว ยอดคะน้าทะเลพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวอีก 3 วันมาเก็บเด้อ อย่าเพิ่งออกดอกเด้อ <laughs> สั่งเอาไว้ <laughs> จะเก็บไปฝากลูกสาวไหม <laughs> นี่แหละค่ะ ก็เป็นการ <laughs> หาคะน้าทะเลนะคะเพื่อนๆ พี่น้อง โอ้ย นี่แหละค่ะ มองไป ก็มีแต่ต้นคะน้านั่นเลยจ้ะพี่ๆ น้องๆ เอ้ย ดูทั่ว กับบรรยากาศทะเลยามเย็นนะคะ ที่เดนมาร์ก <laughs> ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้ว <laughs> นี่แหละจ้า บรรยากาศยามเย็นนะคะพี่ <laughs> ค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ <laughs> อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับ Tik denmark ด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ดอนน่า ดอนน่าลุยแล้วค่ะเพื่อนๆ